คุณรู้หรือไม่ ในปี 2030 หรือไม่อีกกี่ปีข้างหน้า ประเทศไทยของเราจะมีประชากรผู้สูงอายุเกือบ1ใน3ของประชากรทั้งหมด ใช่ค่ะ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ และไม่ได้เป็นแค่เรื่องของผู้สูงอายุเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องของเราทุกคน เพราะหากวันนี้เรายังไม่เข้าใจ หรือไม่เตรียมตัวให้ดี วันหนึ่งข้างหน้าเราก็จะกลายเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีใครดูแล และไม่สามารถดูแลตัวเองได้เลย คำว่าสังคมสูงวัย หมายถึงสังคมที่มีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปมากกว่า 20% และถ้าสัดส่วนเกิน 28% จะเรียกว่า สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณข้อมูลจากมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทย และสถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล จากภาพนี้จะเห็นได้ว่าประเทศไทยจะเข้าสู่จุดนั้นในปี 2574 หมายความว่าอีกไม่กี่ปีคนไทยจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด และคนวัยทำงานอย่างเราจะต้องแบกรับภาระมากขึ้น การเข้าสู่สังคมสูงวัย ผลกระทบในหลายด้าน 1. ด้านเศรษฐกิจ แรงงานลดลง คนวัยเกษียณเพิ่มขึ้น ทำให้รัฐบาลต้องใช้งบประมาณในระบบสวัสดิการและบำนาญมากขึ้น ด้านสังคม ผู้สูงวัยจำนวนมากต้องอยู่ลำพัง ลูกหลานต้องทำงาน ไม่มีเวลาเลี้ยงดู และอาจนำไปสู่การโดดเดี่ยวหรือภาวะซึมเศร้าค่ะ ด้านปัจเจกบุคคล หากไม่มีการออมหรือดูแลสุขภาพให้ดี ชีวิตในวัยเกษียณต้องพึ่งพิงผู้อื่นหรือขาดแคลนเงินใช้จ่าย มาถึงตรงนี้แล้ว อยากให้ทุกคนลองถามตัวเองดูสิคะว่า เราพร้อมสำหรับอนาคตแบบนั้นหรือยัง แม้จะฟังดูน่ากังวล แต่ในความท้าทายนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นมากมายเช่นกัน ประเทศเริ่มพัฒนาเทคโนโลยีดูแลผู้สูงอายุ เช่น เตียงอัจฉริยะ ธุรกิจและอาชีพใหม่ ผลิตภัณฑ์ผู้สูงอายุ คนรุ่นใหม่ควรเริ่มวางแผนการเงิน การออม และการดูแลสุขภาพ ภาครัฐเองก็ต้องเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบสวัสดิการ ให้รองรับจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้น ทั้งหมดนี้ต้องเกิดจากความร่วมมือในระดับบุคคล ครอบครัว และสังคมค่ะ พวกเราทุกคนไม่อาจหนีความแก่ได้ แต่เราสามารถเตรียมตัวเพื่อให้แก่อย่างมีคุณภาพได้ค่ะ วันนี้อาจจะยังเร็วเกินไปสำหรับคำว่าเกษียณ แต่ไม่เคยเร็วเกินไปสำหรับคำว่าเริ่มต้น ขอฝากประโยคนี้ไว้ค่ะ วัยเกษียณที่ดีไม่ได้เกิดจากความโชคดี แต่เกิดจากการเตรียมตัวที่ดีตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณค่ะ